วันนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลนะตอบคำถามนักข่าว กระแสข่าวว่าโผครม.ต้องปรับเปลี่ยน เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการออกข่าวว่ารัฐมนตรีบางคนมีปัญหานะ วันนี้เจ้าตัวยืนยันนะว่าไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนี่ หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปฏิเสธรอบหนึ่ง
ค่ะ
ไม่มีปัญหาทูลเกล้าไปแล้วตอนนี้รออย่างเดียว แล้ววันนี้ไปไหนครับวันนี้ไปที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย พาทีมว่าที่คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ก็มีคุณเอกนิตินิติพันธ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีคลังว่าที่นะครับ คุณอรรถพลพลังงานคุณสุภจีพานิช คุณวรภักดิ์ นะช่วยคลัง ไปหารือกับภาคเอกชน สภาหอการค้าครับมีดรพจน์อารามวัฒนานนท์ประธานต้อนรับ นี่ก็ได้มีการ พูดคุยแสดงความยินดี
ในนามหอการค้าไทย
และยังได้มีการเปิดเผยถึง
เป็นเกียรติอย่าง
นโยบายขับเคลื่อนภาคเอกชนสี่ด้าน
และคณะนะครับได้เดินทางมาที่หอ
นะที่พร้อมสนับสนุน
โปรดเกล้าโปรด
นะสร้างความเชื่อมั่นประเทศนักลงทุนเพิ่มสภาพคล่องการเข้าถึงแหล่งทุน
สอง มานะครับ
ลดภาระค่าครองชีพต้นทุน
หอการค้าครับ
ส่งเสริมการค้าการลงทุนที่เป็นธรรมเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน
คือหนึ่ง
กระตุ้นการซื้อการท่องเที่ยว
เน้นนะ
คือเอกชนเนี่ยยืนยันว่าพร้อมสนับสนุน
ประเทศ ทุนอันที่สอง
สี่นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล
for เอส เอ็ม อี House
ส่วนนายกอนุทิน
สภาพ
นะก็ตอบรับนะฮะเดี๋ยวลงไปฟังการสนทนากันฮะ
รู้จักกันมาเป็นเวลาจริงทุกท่านในที่นี้ก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าแปลกตาสำหรับผมนะครับ รู้จักกันมาเป็นเวลานานแล้วแล้วก็มีความสนิทสนมคุ้นเคย เคารพนับถือกันมาเป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่ผมได้มาในวันนี้ก็คือเพื่อ มาพบกับพวกท่านนะครับนำคณะรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้านเศรษฐกิจมาให้พวกท่านได้รู้จักซึ่งผมก็มั่นใจว่า ท่านทั้งหลายก็รู้จักกัน ดีอยู่แล้วนะครับแต่มาในวันนี้ก็เพื่อที่จะ ตั้งใจจะมารับฟังในรายละเอียดนะครับมาหารือแล้วก็มารับข้อเสนอแนะจากทางหอการค้าไทย รัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับก็เป็น รัฐบาลที่เราจะเน้นในเรื่องของการเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่ อยู่ในประเทศไทยเนี่ยให้ มีความกระชับแล้วก็เข้มแข็งขึ้นภายในระยะเวลาที่เรามีอยู่
หลังจากนั้นก็แนะนำว่าที่รัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจนะครับซึ่ง ได้ทูลเกล้าถวายรายชื่อไปแล้วถ้ามีการโปรดเกล้าก็จะเร่งแถลงนโยบายต่อรัฐสภาบริหารราชการแผ่นดิน โดยแนะนำว่าดรเอกนิติเนี่ยจะดูแลเรื่องเศรษฐกิจดูแลกระทรวงการคลัง ส่วนการพาณิชย์การค้าคุณสุปจีสุธรรมพันธ์ พลังงานก็คุณอรรถพล นะแล้วก็ดูแลภาพรวมนะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็คุณเอกนิตินะเป็นคนนำเสนอ นะก็จะดูแลภาพรวมเรื่องเศรษฐกิจมีคุณวรภัค นะ แล้วก็มีใครต่อใครเข้ามาช่วยกัน แล้วก็นอกจากนี้ทางหอการค้าไทย นะที่บอกว่าตอบรับสี่นโยบายเร่งด่วนที่นายกอนุทินเคยพูดเอาไว้ แล้วนำเสนอรายละเอียดอีกฮะหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการพัฒนาคน upskill reskill ต่างๆ ซึ่งจริงๆก็ตรงกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วก็หลังหารือก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะ
ใช่ค่ะ หลายท่านมีการให้สัมภาษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณอนุทิน ก็ยืนยันว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นตัวแทนมาร่วมพูดคุยกับทางหอการค้า ในส่วนของดรพจน์อร่ามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้าก็มีการเปิดเผย นโยบายสี่ข้อที่นายกแถลงไว้เราเห็นด้วยเลย เราเสนอว่าเป็นมุมมองเศรษฐกิจในตอนนี้ด้วยซ้ำการท่องเที่ยว การส่งออก การลงทุน อุปสรรคต่างๆ ต้องเดินไปข้างหน้า นักข่าวถามว่ามันมีปัญหาใหญ่หลายเรื่องนะคะ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องเงินบาท เงินบาทแข็งค่ามากๆ ระยะสั้นเนี่ยจะแก้ปัญหาได้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังค่ะ คุณเอกนิตินิธิทันประภาสเป็นคนเปิดเผยค่ะ
เป็นไปอย่างมีเสถียรภาพ ก็ตามที่ท่านนายกได้ให้หลักการไว้นะครับ การฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศก็ต้องเป็นไปอย่างมีเสถียรภาพ ตอนนี้ก็ผมก็ได้คุยกับท่านว่าที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว เตรียมมาตรการต่างๆ ที่จะรองรับในส่วนนี้นะครับ เพื่อรักษาเสถียรภาพในเรื่องค่าเงินนะครับ
มันจะทันมันจะทันเหตุการณ์นิดนึงค่ะค่าเงินบาทแข็งตอนนี้คือมันเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องเร่งแก้ไขแล้วแล้วคือกับระยะเวลาของรัฐบาลที่ยังไม่ได้เข้ามาทำงานตอนนี้มันจะแก้ไขทันไหมคะ มันจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติมากขึ้นไปกว่าเดิม
ครับ ก็นี้ทางจริงๆต้องบอกว่าผมต้องรอโปรดเกล้าก่อนนะครับ แต่ว่าก็ได้ใน ทางปฏิบัติก็ได้พยายามประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ ก็ตามที่
คุณเอกนิติก็พยายามจะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานเต็มที่เพราะว่าต้องรอโปรดเกล้าลงมานะคะ แต่ระหว่างนี้จะพยายามประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ดูแลเรื่องนี้ ส่วนเรื่องของการทำงานในภาพรวมนักข่าวถามว่าคุณอนุทินเนี่ยได้มอบหมายว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมทำงานเรื่องอะไรบ้าง ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคุณอนุทินเปิดเผยว่าจะเป็นส่วนของการดูแลเรื่องของตลาดนะคะ ต้องทำทุกทางให้ไทยเป็นประเทศที่เป็นคู่ค้าที่มีความได้เปรียบประเทศอื่นๆ การเจรจาสิทธิประโยชน์ต้องทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์มากที่สุด ใน สี่ เดือนนี้เศรษฐกิจต้องเดินไปข้างหน้าไม่ถอยหลังค่ะ
ก็คงไม่ถอยหลังแล้วครับนะครับครับเราเรามีเวลา ไม่นานก็จริงนะครับอย่างที่ผมเรียนนะ ก็ต้องจดไว้มันเป็นสัญญานะ agreement ที่เซ็นไว้นะครับ ก็คือสี่เดือนยุบสภา สี่เดือนหลังจากการแถลงนโยบายการแถลงนโยบายก็จะเกิดขึ้นเมื่อทางคณะมนตรีได้ ถวายสัตย์แล้วซึ่งตอนนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยัง เราก็เตรียมตัวร่างนโยบายที่รัฐบาลจะแถลงต่อรัฐสภาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีปรับแก้นิดๆหน่อยๆอย่างอย่างพอวันนี้เรามาพบกับทาง สภาหอการค้ามันก็อาจจะมีบางจุดที่เราคิดว่าเราจะไปปรับแก้ในส่วนของร่างนโยบายที่เราได้จัดทำไว้เกือบเสร็จแล้วก็ปรับแก้ให้สอดคล้องกับ สิ่งที่เราได้หารือกันไว้ที่เรามีความ
คุณอนุทินยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าภาพรวมการทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจและตัวเองก็มีความใจกว้างไม่ได้คิดว่านโยบายที่ผลักดันออกไปจะเป็นนโยบายของใครเพราะว่าภาพรวมเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนค่ะ
ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ ตัวผมเองท่านก็คงเห็นนะครับผม ผมผมก็ว่าผมก็ใจกว้างนะ ผมจะไม่คิดหรอกครับว่าถ้า ผลักดันนโยบายนี้ออกไปมันจะทำให้มันเป็นนโยบายที่ผมไม่ได้คิดเองอาจจะเป็นนโยบายของพรรคอื่นกลุ่มอื่นคนอื่นแต่ของผมผมคิดอย่างเดียวถ้ามันเกิดประโยชน์กับส่วน กับประเทศกับประชาชน ผมไปหมดแล้วครับเพราะเวลามีอยู่แค่นี้มัวแต่ไปคิดว่า ถ้าจะไปกลัวใครจะ ดีเด่นดังหรือว่า ได้เครดิตถ้าทุกคนได้เครดิต ไปเลยครับเพราะ ถ้าเกิดมัน สำเร็จคนที่คิดคิดไอโครงการนั้นก็ได้ตัวผมในฐานะผู้ผลักดันผมก็ได้ก็ win-win ทั้งคู่สิ่งที่ดีที่สุดคือทุกคนต้อง win นะครับไม่ใช่คนหนึ่งชนะคนหนึ่งแพ้ถ้าอย่างนี้มันก็นำไปสู่ ความขัดแย้งการ ดึงซึ่งกันและกันถ้าเราคิดว่าทุกอย่าง win-win ทั้งคู่ไม่ต้องสนใจว่าใครจะได้เครดิตแต่ประชาชนได้ประเทศได้ ผมก็บอกได้คำเดียวผมไปหมดแล้วครับ
ในร่างนโยบายมี
มีรูมีหนูฮะ ความเป็นอยู่ที่ดี
คำว่ามีรูมีหนูเนี่ยเป็น เหมือนสโลแกนเหมือนคติที่คุณอนุทินเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่โอ้ก่อนเลือกตั้งคราวที่แล้วอะ
อืม
มีรูมีหนูคือมีช่องไหนที่แก้ปัญหาได้ เนี่ยไปช่องนั้น
ไปหมดอะ
เพื่อแก้ปัญหาให้ลุล่วง
อืม
นะเอาผลของการแก้ปัญหาเป็นหลักพูดง่ายๆ
ค่ะ
อันนี้คือสไตล์ของนายกอนุทิน นโยบายที่รัฐบาลจะดำเนินการเป็นนโยบายที่ทำได้จริง ทำได้เลยไม่สนใจว่าเป็นนโยบายของใครมาก่อน
ค่ะ
ขอเพียงให้ประชาชนและประเทศชาติได้ประโยชน์ นี่เป็นโค้ดวันนี้ฮะ